ทอผู้เฒ่ามีของมาขายครับวันนี้ครับนี่ เป็น ATV ครับ KONIK นะครับจากประเทศจีน เป็นมินิ 125 cc ใช้ดีมากครับผม เรามาดูรายละเอียดกัน นี่ครับสภาพตัวรถยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ ด้านข้างด้านซ้ายครับ อ้อมมาด้านหลัง นี่ครับ โมโนโชคด้านหลังนะครับมีไฟเลี้ยวซ้ายขวา ไฟเบรกตรงกลางนะครับฟุตเบรกหลังก็เป็นดิสเบรก นี่ครับ สียังสดใสอยู่นะครับ ลายพราง นี่เป็นด้านขวามือครับ นี่ครับ ยี่ห้อ KONIK Mini 125 cc นี่เป็นด้านหน้าครับ กาดหน้าตรงนี้ทำสีใหม่นะครับ เดิมเป็นสีดำมาทำเป็นสีส้มเพื่อให้สะดุดตา ไฟเลี้ยวซ้ายขวายังใสๆนะครับ ล้อหน้าทั้งสองเป็นดิสเบรกนะครับใช้ได้ดี มีที่เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวก็คือเบาะนะครับ เบาะนี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ เสียงเดินเบาเรียบดีนะครับ นิ่งแล้วก็เสียงนุ่ม ส่วนทรงองค์ประกอบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลย ดูการขับขี่กันครับ แล้วยังใช้ได้ดีอยู่ครับ แตรก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ 098-101-6101 จะมีอะไรขายต่อไป ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ